สวัสดีค่ะ ชุดนี้เป็นล้อใหม่ป้ายแดง Isuzu All New ขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางใหม่ Bridgestone สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ ยางปี ยี่สิบสาม นี่ เส้นสีชัดเจนเลย เส้นสีชัดเจนนะคะ เป็นล้อใหม่ป้ายแดง Isuzu All New ขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ ลูกค้าสามารถนำล้อเก่าของลูกค้านะคะ มาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ ล้อเก่านะคะของลูกค้าเป็นรุ่นเก่านะคะ ยางหมดสภาพแล้วนะคะ ต้องการจะนำมาเทิร์นเป็นล้อใหม่ป้ายแดง Isuzu ขอบ สิบหก ชุดนี้นะคะ ก็สามารถนำมาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยางนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด ค่ะ